เอามาเนี่ย พานแดนสิพาไปหาปลานะครับมื้อนี้
ไม่ต้องห่วง
เออ มีแต่พานพานบกสิลงน้ำ
แต่ตึกแฮจะได้กินปิ้งไก่พุ่นละมื้อนี้
เตรียมเตรียมอุปกรณ์โหแล้ว <laughs> ที่กินปิ้งไก่มัน
เรียกไปตกปลาแล้วไปซื้อปิ้งไก่มากิน
บ่มี แนวจวดมาซะก่อนเนาะมันจังคล่อง
ไปต้องไปตรงนี้
เดี๋ยวครับแล้วจังหน่อยเฮาลงลงไปตึกแหกันครับ
โอ้ย
แหสองผืน
ไง ต้องเรียนซื้อหรอก
อาวุธมาแต่ไปลาวมันก็บ่ได้ซ้ำ
มันไล่กาวเดี๋ยวลงมาซื้อตับ มันไล่กาวลงมาจังเลย เว้ยเว้ยเป็นสมัยพุ่นแล้ว เดี๋ยว
เทาะเทาะเทาะ
เราไป เราไปได้เต็มคู่เต็มถังมาให้หรอ โบไปนะปีบุ
ย้อน ฮอดแล้วน้องเฮาโอ้
มันแข่ว่าแค่
แค่ไม่ใช่
จะลันน่ะ หัวแข่ว่าจะขาวเลย
เอาเอาแซมเปิลมากันนะมาเนี่ย พันทำไม
ดันป่าว่ามันทำดันมา ป่ามันตัวเอง มันลั่นมันจะลั่นตอนเขาเล่นน้ำมันไม่
มันได้ มันได้เข้าสิ
เข้าเลย
พูดพูดอยู่หน้าจันพุ่น
เข้าไปหรอ
มาลองติดตามมาครับมันสิมันหรือบ่มัน
มองได้อันเขาว่านถึงจริง
นี่แหละมองนี่แหละนี่วันถือดูมันบ่ได้งม
เลย
นี่แหละมองนี่แหละมองมันสิเป็นอันท้องอ่างอยู่นี่
ว่าว่ามันเป็นมองปลาผมเลย
พูดพูดของมันบ่อนนี่พุ่น ไป โอ้ห่างแหมาห่างอ้อเจาะเลย
ว่านนั่นเลยเหรอ
โอ้เกิดมา
แผนกยิงหนูว่านแหนเมียนอยู่วะนี่
งาน
นี่กี่ว่านเตะ
พี่พี่มาทางซ้ายมือพี่ อ๋อ นั่น โอ้ยวานลงไปรถปลาลายเถอะ นั่นดิ งาน ขั้นคล้องกันนะ เอาเร็วเอาเร็ว
เยี่ยม
ไปจวดรถว่าหัน เป็นยังไงพูดถิ่มมาดำลงน้ำ <laughs>
นี่หอดกับเสียมเลย
ปรากฏปรากฏ
ก็ออกดูครับตัวน้อย
นี่สมัครเล่นดิ
มือสมัครเลย
เอา มันกันนะเป็นตัวยังได้ปลาน่ะ โอ้ ปลาบูปลาบู บูตัวนี่ เรียกกันนะเรียกกันนะ อืมนี่เดี๋ยวต้มเสียบไหม โอ้ปลาบูไงครับ อ่าตัว นี่กูเขียนผมมาแล้วเนี่ย โอ้ยหักกับผักเกษตรน้ำ อืมถือว่ายาย สั้นด้วย <laughs> ปลาอย่าง โอ้ หมดไงวะ ปลาปลาตะเพียนใส่ในปลานั่นต้นนั้นปลานวลจันทร์ต้น เออ ปลานวลจันทร์บ่ อืม โอ้มาแล้วมาแล้ว อืมตัวงามตัววะ โอ้คุณทั้งคุณก็ได้แล้วคุณสะดุ้งย้ายคุณ ฮะปลายัง ปลายังเกาะ ปลาสลิดจังไหนที่ไหนโอ้โหเอาคือเอาไปปล่อยให้ยัง ปล่อยใส่ซาใส่ ไปทำดูปะ เออ ตัวบักไงตัวบักไง เต้นลงหองสาซะ <laughs> ยกมาย้ายเราค่อยย้ายเขาเลย <laughs> อืม บึ้มบั้มมาเนี่ย ออกออกอีหลี อะไรพี่ลั่นทั้งหน้าเลย
เป็นก้อนหินได้กับบอลออกได้กว่าก้อนหินตรงวิทย์ โอ้ยหามันอย่างวะ
นั่นละ
แหม
<laughs> ได้แต่ปลาเสียมหน่อยเราสู้มึง <laughs> โอ้ <laughs>
จับเลย
มามาแล้วมานี่มาแล้ว
หลุดมือบ่
เอามาเอามาพี่ <laughs> คือบอกมาแต่ป่าเนี่ยเอามาอย่างเฮียเดี๋ยวนี้
ย่ามหลุดว่ะ
โจกปากมันหัน
เอาเบิดแห้งละ
<laughs>
เอาสมบัติละ
โอ้
แมันเสียนป่าเว้ย คุยเลยเว้ยมาเนี่ย โอ้ยมาเลยคนเอ้ยไป โอ้ย โอ้ปากมือ
ป่าเขาจับมันดิ
เออเพิ่นเล่นเล่นไปหายาก ขึ้นรถครับเลยหามันรถ โอ้ยเดี๋ยวจะถึงว่าถึงมือ เอารถเฮ้ยเฮ้ย เย็น
นะมันเราเข้ามาเนี่ย ได้กินอยู่ดอก โอ้
มันอยู่ข้างในบ่ แหปีนพังบ่ลุง
ฮะ
มันแหปีนพังบ่
จักเหลียวจังได๋คั่นน่ะ ได้คุยแล้วก็ได้
โอ้
โอ้หมอนี่คือ
ตายนี่มาแล้วพี่เราเขา
เป็นโรคตับนี่เป็นโรคตับเดือนนี่ขี้พ่นใหญ่แท้
เออ
<laughs> คือพ่นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยมันเป็นโรคตับแล้วติ
ว่าบ่กินเหล้าเฮ้ย
<laughs>
มัน
กินแต่เบียร์
โรคตับ ได้กาแฟ
<laughs> ตับกาแฟแล้วมึง นี่นี่ซ้ายมือนี่ซ้ายมือนี่
ไอ้
ตายวันนี่
ว้า
โอ้คุณ
ว่าบัวเลย
ปานเสียงฮอดจอมเพิ่นนั่น
พอดูเร็วสิเลย
น้ำตื้นๆนึงมันก็เสียนี่วะ
หัวข้อปากเลย คอตัวซ้ำปาก คอแผลลงเลย
มีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ได้อุ้มอมมาเลย
โอ้ยได้อุ้มเลยเนาะ
คือพวกขี้ขึ้นมาหน่อย <laughs>
นี่ตัวนึงยังไงหุ่นดินอยู่ข้างนอก
บ่ได้กวบหัวมัน
วานวานมาถึงหม่องมัน
ถือเขาบ่นี่เขาเผาบ่
ถือคนละตัว เขาบ้าบ่อุ้มขึ้นมา
บ่แล้ว เอาตกน้ำตกน้ำ
เดี๋ยวป้องกัน
จับปลาให้ดิ่งเลย สามตัวครับสามตัวแล้ว รัดปลากอยันป่าเลยเนาะ นะวานรัดลงหันละ ตาดีตายแท้ นั่นนั่นยังอยู่ตัวนั้น <laughs> อยู่นอกแหบ่อยู่นี่ บ่เออ ออกแล้วบ่ <laughs> มันอยู่นอกแหบ่ได้แหขาด มันอยู่นอกแห <laughs>
อยู่อยู่
อยู่อยู่บ่เฮ้ยเบิดเบิดและล่ะมีตัวเดียวเลยล่ะ เฮ้ยเอาไหมเอาไหม อุ้ยเบิดแล้วมาเนี่ยเบิดน้องมาเนี่ย
มันเมื่อยดิ้นแล้วก็
โอ้ใหญ่เลย
อ้าวมันตายมันหนีว่าบ่ติด
เออ เอา โอ้
โอ
ยหลุด้ซ้ำ
จะมันเฮ็ดอีหยังเฮ้ย โอ้กูมันไหน จับได้แล้วยังเห็นหลุดอยู่
โอ้บักใหญ่เด้อ
ขนาดกอดไว้ยังหลุดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้อีกแล้ว หยิบ
โอ้ใหญ่แท้
ใหญ่ๆรถเนาะ
โอ้ยยังตกคนด้วยกัน
เด้อ
อืมมันเมื่อยพอยังเลยได้ป่าเดี๋ยวนี้ มันเมื่อยเหรอเราจะดินจังไหน
โอ้
โว้ย เออ ได้ป่ะมานี่เอามันกันนะ
มันบ่ดีแล้วครับเจ้าเหรอแม่
แมวมันตุ่มมาเบิดเลย <laughs> ตุ่มเอาคักตุ่มเอาเนี้ยแต่วันนี้
ตัวเก่าแล้วนะ
เออ เดี๋ยวมันเหงา
ตัวเก่ามันยังอีกตัว ตัวล็อกสองสัตว์
นั่นแหละ
รับเจ้ามั้ย เอา
เอาให้มันดับแก้วของ
อืม
น้อง
เกี่ยวไว้สิตอนนั้นเกี่ยวไว้แล้ว
เออเจ้า
เกี่ยวไว้แล้วมาออก
มันขาดเนาะมันสิขาดดินเลยดิอันนี้ก็สิออกเลยดินี่
บ่บ่ ที่ที่ที่ขาดตัวส่วนยางถือตัวส่วนนี้
เบิดน้องพี่น้องเบิดน้องมันนี่เบิดละมีแค่นี้ละป่า
สองเที่ยวเนาะ
อืม
ส่วนก้อนกับบ่ได้อยู่ข้างนอกต่างจังเลย
ย้ายอยู่ว่ามัน อืมเดี๋ยวเนี่ย
ไปแล้วน้ำ
อือ
ลาบลาบเลย
เป็นสิบโลเลยด้วยในป่าอยู่นี่
ไหนเจ้ามาเอามา แต่ปลาใส่เดียวเนาะ ปลาใส่เดียว ปลาขนาดนี้กำลังงาม
ตัวความงามนี่
นั่น ใส่เก่า
สองตัวอยู่ลูก
เอ
<laughs> เบิดน้องนี่
อ
พอหน่อย
ลงไปตรง อย่าปล่อยอีกเด้อ พอเลย
<laughs> โอ้ ต้องปล่อยป่าเรานะ
มันนั่งหายากตัวบ่
โอ้
ลองเทจับไป
โอ้ก็สวยเดี๋ยว
โตบ่ดิ
ตัวเดียวกันนั่นละ เอาขึ้นมาขึ้นมา
ปลาเนี่ย
มันไปมันเห็นเรื่องออกเลย
มันเหงาเหรอ ปลาคอสองตัวเลยวัดน้องเนี่ย โอ้ย
ทำกัน
ปลาข้อสองตัวถืออยู่นั่น
นี่ดี
ตัวหน่อย
<laughs>
มานำกันนะ
ตาดินแห้งเลย ไว้เดี๋ยวพอจับ
เอ้ย โอ้ยไม่ใช่หลายตัวด้วยเลยเนี่ย
นี่แต่ปลาคอล้วนๆกัน
พอหน่อย
ใส่เดียวกันเนอะ
เออ
นั่นนี่เดียว
นอกแหหมดแล้วตัวนี้ไม่ได้อยู่นี่
สามประตูบาทเดียวสามตัวซ้อนนะ
โอ้ยบาดนี้ขาเลย
บาทนี้คือแน่นอนแต่
คอมาแขนบาดสุดท้ายก็นี่
คืออยู่นอนเป็นนอน
โอ้ ไงตัวนี้ไหมเอาหลุดหลุด อยู่ข้างนอกแหด้วยนะ เอาไหมเอาไหม ขั้นคอมัน ขั้นมึงงุ้มแมงแน่ งุ้มสะก่อนแน่ นั่นดินั่นดิ มีแต่ออก เห็นป่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> ว่านกวบหัวสั้นสองบุรีบน เห็นบ่ได้จับบ่ป่าแล้วนะ อื้ออื้ออู้ปลาคอตัวนี้อู้ นี่ละนี่ละช็อตเด็ดก็คือปลาคอนี่ละ ไงพี่น้องบักไงบักไง เออเออจับปลาสองมือ อู้
ของแท้เขา
เออโอ้หมานครับบุญนี่หมานหมาน เบิดน้องเลย โอ้ป่าเป็นสิบกิโลคนนั่นนี่
บ่แห้งๆก็สิได้เด้แต่มันลง
ได้
หัวหน้ามันตื่น
มันบ่ได้มันน้ำ
อะไรครับ
เอามาคือยังไทยยังสิคือตัวหน่อย
โอ้ยบ่หน่อยเดี๋ยวบ่ได้พุ่น
เอาในกล่องพี่คือตัวหน่อยเออจับจับมันสั่นเอาหน่อย
อ๋อท่าน
เอาไม่ใกล้ๆตรงปลาอยู่เนี่ยนะ
นี่ครับสรุปงานล่ามานี่ ประมาณสิบกิโลเนี่ยแหละคือป่าอยู่เนี่ย <laughs> ปลาคอพร้อมเนาะ เดี๋ยวเขามาก้อย ก้อยปลาครับมันก้อยใส่ มดแดง แซ่บๆ เอาซับเรียบร้อยครับมาเนี่ยเขาไปหามดแดงขั้น มดแดงไปทางไหนล่ะพี่เอ็ม
ว้ายอ่อนหยกเลย
อยู่นี่มีบ่คันบ่มีมันมีต้นของมัน
ใส่เกลือจักหน่อย เกลือห่อนเลยล่ะ นะครับเนื้อโอ้ยเนื้องามขนาดปะ ชมพูอองตองดีเลยปะ เกลือเกลือ เดี๋ยวไปเติมน้ำปลาก่อนมาเนี่ย ไปเติมน้ำปลาก่อนนะมันจะแก้วกันน้ำปลานะ
วางลงไปเออโทรศัพท์
ฮะ อ้าวมันไทยทำอยู่เนาะ เดี๋ยวเติมน้ำปลาจักหน่อยก่อนครับ
เออ เอาสีไหนเลือกเอาเลย มาสีไหน
ได้หาหมดแดงไหม ไปหาหาเนี่ย
เกี่ยวมันกับวันนี้ต้นไหนมันเป็นตรงนี้
หาหมดแดงก่อน
นั่นน่ะต้นน่ะห้างอ่ะน่ะ
ใช่ล่ะ
เออมัน
ตายหมด
สูงยังหน่อย
ไปแล้ว เออเอามาอ่ะนะ คนละงาคุณงา เออสิหุ่นดอก เอามาเอามา เอามาตีใส่นี่ ตีใส่ เอ้ย เคาะใส่กัน เคาะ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  อือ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 ขันขัน โอ้ โอ้เปลี่ยนสีเราได้การแล้วกันเปลี่ยนสีนี่ เออเออเออ กัดงวนตัวกู หามากันเลยอีกจักหางกันนะ
นี่เกี่ยวข้องนี่ เอาได้
แต่ขั้นตอนมดแดงก็เสียบไปเลยนี่
เด็ดต้น
พูดต้น เฮ็ดอย่างนี้ เอา นั่นละนั่นละการ
ตก
เอาเอาพี่มาเนี่ย
หัวเสร็จเร็วๆ
หืม
ตายยิ่งมา
อยู่ลง
ยังทำไง
เอาละทำในกระได โอ้ตินดอกกันนะ เอ้ยน้ำขาวจันปานพี่น้องมาเนี่ย ต้มปลาบู ใส่น้ำขันเนาะ เอาเลยบ่เนี่ยขันเลยบ่ อืม แซ่บไป
เห็นบ่
สุกแล้วบ่
แล้ว มันจะมันสิเละ
โอ้แซ่บแล้วแซ่บแล้วนัวแล้ว
แม่บ่มาติลูก
มาแล้วสองสาวจะมาก้อยปลาสู้กินมันนะ มาก้อยปลาสู้พ่อกิน มาเขาจัดการก้อยเริ่มมาเนี่ย อย่าง ผงนัว
ไปเบิ่งม่วง
ฮะ ใส่ยังก่อน ซื้อน้ำปั้น ข้าวคั่วครับข้าวคั่วหอมหอม มันบักพริกข้าวบดบ่พี่อ่ะ
มาพี่ไหน
โอ้ขัวไหม้บ่
ว้าย พี่เฮ็ดไม้อย่างดี
น้ำปลาจักหน่อย หอมมัน ยังมารับผมมองเพิ่นบ่ได้คือบ่ขอแหน่
กินปลา
โอ้ยสีสันไหม เหลืองอุ้ยหุย สีหนังท้องมันเนี่ยมองมันแซ่บ สุดยอดเลยมันเนี่ย
แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บแซ่บ ผู้สาวมารับบุกม่วงเพิ่นฮอดบ่ขอ พากันไปหยัง
เสื่อมปั่นไหม
ขึ้นปันขึ้นเลยมาลักบุกม่วง
มันอยู่เยอะๆเอิ้นว่าหลักเสีย
บ่ ไปเข้าห้องมาเนี่ยเสร็จเรียบร้อย บ่บ่ทายบ่ทายตอนกินดอกอัน บ่ทายตอนกินดอกย่างแดดกินเขาบ่แซ่บ
โอ้ย
ย่างแดดกินเขาบ่แซ่บบ่ทายดอกมาได้อพี่น้องมาได้กินข้าวนำกันครับผม
มาทายหดกินข้าวโอ้ยมันนายอย่างนี้วะ
โอ้ยนี่เราโอ้ยใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อนดอกเว้ย น้ำปลาผลิตภัณฑ์ขอนแก่นนะ รายการอยู่เด้อ กับก้อยปลาเลย
บอลละมี่
หืมเอาก่อนบ่
ประยุทธ์บ่จับบ่คือไทยสู้สลาก
ห้อยของถือกฎหมายย่านหยังอยู่
สู้สลากบ่ได้แล้วแต่กู
อ้าว
โฆษณาได้นี่
ฮะ
ถือว่าโฆษณาให้เขาได้นี่
มันผลิตภัณฑ์ขอนแก่นเอาไหมเฮ้ยยก เอาแน่นี่เราเอาก่อนเอาก่อนเลยเนี่ยแล้วกินเขาแล้วไปเอาอีกจักรอบมั้ง
บ่ได้ เกียบขี้ดิน
ส่งส่งส่งรูปมาให้นะรูปรถส่งรูปมาให้นะรูปอันรูปปลาหลายๆนะ
อืม
ไอ้กี่โลงในเฟซว่าลาบปลาบ้านบุญ
เสียมือน่ะเสียบขนาด
เอาเลี้ยงไว้ต้นจังงาม ป่าเอาเลี้ยงเราจังไทย
บ่ตายละมันของแท้เนาะมันไม่ตัดต่อ ได้ทุกช็อตเลยอันทุกตัวเลยในเออ
เดี๋ยวจะทายแทนเนี่ยตัวนี้
อืม
เดี๋ยวจะเปลี่ยน
เออกูลงแท้ละมันน่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมือกล้อง
เป็นไง บางทีว่ากินดิบเลยแต่มัน ดิบเลย
ห่วย ดิบมันก็จะเป็นหยังฮะ
โอ้ <laughs> เอาเอา มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันมาเนี่ย
มามามา
ว่าสิท้ายตอนกินย่านบักแดดกินข้าวบ่แซ่บไหม
อืม
นี่นี่นี่
โอ้ยบอก
เพื่อนเพื่อน ย่านมันกินข้าวบ่แซ่บนะ ไอ้คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ย่านเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บนะ
อืม
<laughs> ตื่นกล้องก่อนนะ
สมบูรณ์ ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วหาปลาได้ปลาเออ
เออเออ เออหาปลาก็ได้ปลาแล้ว
เออถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
อ่า
ใครจะมา
เออ
ครับ
หาป่าได้ไกล
เออวัตถุวัตถุประสงค์โอเคแล้ว
ฮะ ไม่เลย
หาป่าได้ไกล
เออจริง
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เออ เออ
วันนี้อยู่บ้านเพิ่นละบ้านสวนเฮียอ๋อย
เออครับมาเด้อมาเด้อ
เออ กินข้าวร่วมกันครับผมข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง ครับ
บอกเลยมามามากินต้มปลาบ้านบ้านทุ่งเออ
ก้อยปลาก้อยปลา ลูกอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก้อยปลาใส่มดแดง ถือตั้งถือกินกับน้ำลายเฮียแล้ว <laughs> เบิ้งก่อนเบิ้งเจ้าของกันนะเบิ้งเจ้าของแล้วครับไปเปิดเบิ้งเจ้าของในอยู่บ้านนะ
บ่
โอ้ยไปเสียแตะเฮียละปากโอ้ยกูเศร้าดอกกันนะ
ย่านย่านเจ้าของ
<laughs> แถมแถมครับแถม ท่อนนี่แถมเด้อ
มีแถม